สวัสดีค่ะแหม่มปวีณาชาแนลค่ะแหม่มจะพาทุกท่าน มาใส่ปุ๋ยมะม่วงนะคะ มะม่วงทองดำของแหม่มออกดอกแล้วค่ะทุกท่านดูสิคะ เพิ่งแต่จะปลายเดือนพฤศจิกาเองค่ะทุกท่านดูสิคะ ออกดอกแล้วค่ะเผลอแผลบเดียวเท่านั้นนะคะ มันไม่ค่อยได้เข้าสวนสักเท่าไหร่วันนี้เดินเข้าสวนอ้าว ทองดำของแหม่มออกดอกซะแล้ว ปีที่แล้วเนี่ยดกมากเลยค่ะทุกท่านดกมากเลย ปีนี้แหม่มตั้งใจจะตัดแต่งกิ่งเขานะคะ จะตัดแต่งกิ่งเขาแล้วก็ดูแลบำรุงต้นเขาหน่อยเพราะว่าเขาดกมากปีที่แล้ว ไม่ทันซะแล้วค่ะออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกออกออกใบแล้วนะคะใบอ่อน ออกดอกให้แหม่มแล้ว แหม่มก็เลยจะใส่ปุ๋ยนะคะเดี๋ยวทำโคน นะคะถากหญ้าทำโคนแล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะแหม่มมีปุ๋ยสองอย่างนะคะ ปุ๋ยขี้หนูค่ะทุกท่าน นะคะปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยขี้แดดค่ะ แหม่มทำคลิปปุ๋ยขี้แดดไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ปุ๋ยขี้แดดเนี่ยมันจะเป็นสาหร่ายและตะไคร่ตะไคร่น้ำอะค่ะทุกท่าน นะคะที่มันเกิดในนาเกลือนะคะนะคะมีการทดลองและนำมาใช้ใส่ผลไม้มันจะเพิ่มรสชาติความหวานให้กับผลไม้มากเลยค่ะแหม่มก็เลยจะเอามาใส่เนี่ยมะม่วงของแหม่มนะคะที่ออกดอก แล้วแหม่มจะทำหญ้านะคะรอบๆโคลนแล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะทุกท่าน ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยขี้แดดนะคะ อีกสักสองสามอาทิตย์ค่อยหาปุ๋ยเคมีมาใส่เพิ่มเพิ่มความหวาน มะม่วงทองดำเนี่ยเป็นมะม่วงโบราณที่หาได้ยากแล้วค่ะ นะคะหาได้ยากอร่อยมากหวานอร่อย นะคะมาช่วยแหม่ม ทำหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยกันนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะเนี่ยตอนเที่ยงนะคะแต่ว่า มีแต่ลมไม่มีแดดเลยค่ะเหมือนฝนจะตกกันนะคะ มันจะใส่ปุ๋ยขี้แดดก่อนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอก ตามไปค่ะ เนี่ยค่ะทุกท่านปุ๋ยขี้แดดนะคะ เป็นสาหร่ายเป็นตะไคร่น้ำนะคะที่มีสารอาหาร ที่เพิ่มความหวานให้กับผลไม้ค่ะ มันก็จะโรยโรย โรยรอบรัศมีใบของเขาเนี่ยนะคะพุ่มของเขาเนี่ยค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกค่ะทุกท่าน ปุ๋ยคอกของแหม่มก็จะมี ผสมกันหลายปุ๋ยนะคะแหม่มเอามากองรวมกันไว้ มีทั้งปุ๋ยขี้หนู นะคะขี้วัวแล้วก็ ขี้หมูนะคะสามปุ๋ยเลยค่ะทุกท่านสามปุ๋ยเลยนะคะ คลุมหญ้าไว้เหมือนเดิมค่ะหญ้าที่เราถากออกเมื่อกี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นๆแหม่มจะมาเปิดสปริงเกอร์รดน้ำอ่ะนะคะ ภารกิจใส่ปุ๋ยนะคะเพิ่มความหวานให้กับมะม่วงทองดำของแหม่ม เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน ออกดอกก่อนใครเขาเลย คาดว่าไวๆนี้ก็คงจะได้กินแล้วนะคะ แหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแหม่มด้วยนะคะ ลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ